บ้านหรู ติ๊ก กัญญารัตน์ เลี้ยงหนุ่ม ยี่สิบ เหมือนลูกชาย ครองโสด สี่สิบสี่ ปี เล่นเรื่องเดียว ออกวงการ อีกหนึ่งอดีตนางเอกสาวหน้าหวานมากฝีมือของเมืองไทย ติ๊ก กัญญารัตน์ ที่ติ๊ดแตก ทิ้งงานละครไปร่วม สิบ ปี พร้อมผันตัวเองทำเบื้องหลังอย่างรายการท่องเที่ยวชื่อดัง ที่ตอนนี้เจ้าตัวทำมานานกว่า สิบสาม ปีแล้ว เรียกได้ว่าไปไหนใครก็เรียกติ๊กเซหายไปแล้ว โดยสาวติ๊กเผยว่าจริงๆก็ไม่ได้หายไปไหนนะ แต่ค่อนข้างจะบินไปทำรายการบ่อย เดือนหนึ่งต้องทำให้ได้ สี่ถึงห้า ทริป บินไปทีก็อยู่สักสิบวัน หลังๆเริ่มจะอยู่นานหน่อย ประมาณสองอาทิตย์ แต่ที่คนเข้าใจว่าหายไป หมายถึงละคร ไม่เห็นหน้าเลย เรื่องล่าสุดเลยคือ หยกลายเมฆ น่าจะประมาณเจ็ดปีแล้ว มีคนติดต่อละครเข้ามานะ แต่ด้วยความที่ตัวเราไม่พร้อมในด้านร่างกาย เพราะเราเดินทางบ่อย แล้วก็น้ำหนักขึ้นด้วย เลยไม่มั่นใจ ช่วงที่เบรกละครไว้ เรากำลังรุ่งเลย สาเหตุที่เบรกจริงๆไม่ใช่แค่เบื่อ แล้วก็ผันตัวเองไปทำเบื้องหลัง แค่อยากทำรายการของตัวเอง อยากทำอะไรที่มันเป็นของเรา เราอยากเติบโต ถ้าณวันนี้บอกเลยว่าเสียดาย เวลามันย้อนกลับไปไม่ได้ เพราะอายุเราเยอะขึ้น ต่อให้เราต้องลงไปเล่นละคร เรารู้สึกว่าคนเขาไม่เชื่อเราแล้ว เพราะเราโต เราทิ้งช่วงไปเวลานาน เราทิ้งตรงนั้นไปทำไม แทนที่เราจะโกยตรงนั้นไปก่อน ให้คนดูได้อิ่มกับเรามากกว่านี้ก่อน แล้วค่อยผันตัวเอง ตอนนี้เสียดายที่มันย้อนกลับไปไม่ได้ จนมีข่าวว่าเกาเหลากับอั้มพัชราภา จริงๆมันอาจจะเป็นช่วงเปลี่ยนยุค ไม่ได้เกี่ยวกับติ๊กเลย มันเป็นช่วงที่เราเปลี่ยนชีวิตของเรา พอหมดสัญญาปุ๊บ เราก็คิดว่ากำลังจะต่อ ทางช่องเขาก็มีเตรียมให้สองสามเรื่อง อีกที่หนึ่งเขาก็ยื่นบทให้เราเล่น เรารู้สึกว่ามันท้าทาย มันต้องเลือก และตอนนี้เองที่หลายคนทราบดีว่า เธอนั้นได้ผันตัวไปทำรายการเชิงท่องเที่ยวให้ประเทศญี่ปุ่น โดยเธอได้เผยว่า ก่อนหน้านี้ยังมีสนับสนุนนะ แต่หลังๆเริ่มมีรายการต่างๆทางโซเชียลมากขึ้น เขาก็ไปอินกับตรงนั้น บางทีก็ลืมเราบ้าง ถามว่าน้อยใจไหม ก็น้อยใจนะ ขาดทุนถึงแปดหลัก การซื้อโฆษณาที่เต็มตลอดก็หายไปพอสมควร ด้วยช่องต่างๆก็มีมากขึ้น มีรายการท่องเที่ยวเพิ่มมาอีก ลูกค้าเขาก็กระจายไปซื้อเด็กรุ่นใหม่บ้าง ที่ทำอะไรหลากหลายบ้าง ส่วนเรื่องความรักถือว่าโสดนะ ถามว่ามีไหม ก็มีเข้ามาบ้าง เพียงแต่ว่าการอยู่แบบนี้เราสบายใจ ถ้าเปิดไปแล้วไม่ใช่เราก็เสีย เวลาเปิดทีนึง หลายๆคนก็ต่างมาจ้องมองคนของเรา มันเหนื่อย และตอนนี้เธอเองก็ได้ดูแลเด็กหนุ่มวัย ยี่สิบ ปี ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นหลานชายแท้ๆของเธอ ที่เธอเองได้ตามดูแลไม่ห่าง เรียกว่าเห็นพี่ติ๊กที่ไหน เห็นหลานชายที่นั่น เพราะทั้งสองนั้นรักและสนิทกันมากเลยทีเดียวค่ะ